BUSD นะครับ คุณควรทิ้งหรือเปล่า ตอนนี้มีข่าว FUD ออกมาเยอะมากๆนะครับ ในการโจมตี BUSD ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตด้วยกันนะครับ กับหัวเรื่องว่า BUSD คุณควรทิ้งหรือเปล่านะครับ แล้วก็เหรียญในเครือจักรวาลของ Binance เนี่ย คุณอาจจะได้พบอะไรดีๆ ในคลิปที่แล้วเราพูดถึง USTC นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญกลุ่มที่ stablecoin กลุ่มที่ 2 คือเป็นการเหรียญที่ มีการ peg กับ AI นะครับ กับตัวของบล็อกเชนต่างๆ เพื่อจะทำให้เหรียญเนี่ยมีมูลค่าคงอยู่ที่ 1 ดอลลาร์ได้ นะครับ ในอนาคตก็จะเกิดขึ้น คนก็ลุ้นกันนะครับว่า USTC เนี่ย ราคามันจะไปไกลมากๆนะครับ เมื่อมันมีการ depeg แล้วก็เรื่องของ ตัวธุรกิจแล้วก็ LUNA Classic ใช่ไหมนะครับ วันนี้มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ข่าวสารและกันโดยทั่วไปนะครับ การโจมตีเรื่องของ BUSD นะครับ ยังไม่ได้จบสิ้นนะครับ เนื่องจากคุณแกรี่เกนเซอร์นะครับ ได้ฟ้องนะ Paxos นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่คริปโตที่ตั้งอยู่ที่นิวยอร์กนะครับ แล้วก็เล่นเรื่อง BUSD โดยเฉพาะนะครับ ว่าเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียนนะครับ ทาง Paxos ก็บอกว่าคุณจะฟ้องก็ฟ้องไปเลยนะครับ แล้วคุณคิดว่า BUSD เป็นสินทรัพย์หรือยังไงหรือเปล่านะครับ ก็ต้องเข้าไปเถียงกันในศาลอีกทีนะครับ แล้วก็รวมถึง รายต่อไปเกี่ยวกับคริปโตก็น่าจะมี USDC ด้วยนะครับ ซึ่ง USDC เนี่ย ก็ เข้าไปโจมตีทาง BUSD เหมือนกันนะครับ บอกว่าข้อมูลเกี่ยวกับบัญชี ของ Binance เนี่ยในปี 2020 เนี่ยมีปัญหานะครับ 2020 หรือ 2021 เนี่ยแหละ ผมจำวันปีไม่ได้นะครับ ก็รายละเอียดก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทาง สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าทาง CZ เนี่ยก็ได้มาตอบนะครับว่าถ้าเกิดคุณ จะพบแล้วทำให้ผมผิดจริงอ่ะหรือว่าผมเสียเวลา ผมก็ไม่ได้พูดนะ แต่ผมเพิ่มเติมว่าเสียเวลานะครับ คือผิดจริงอ่ะ คือเอาให้มันถ่วงเวลาแบบ คดีของ Ripple หรือ XRP Binance เขาก็ขี้เกียจนะ ไปยุ่งนะครับ บอกคุณจะฟ้องก็ฟ้อง ถ้าเกิดพบว่าผิดจริงอ่ะ เดี๋ยว BUSD จะย้ายฐาน นะครับ ฉะนั้นเราก็เอามาตีความตรงนี้ ซึ่ง มันจะเกิดขึ้นในอนาคตหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่เป็น what if นะครับ ถ้าหากมันเกิดขึ้น และถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้ คุณจะได้เปรียบอะไรจากตรงนี้ในการถือ BUSD หลายคนทิ้ง BUSD ไปแล้วนะครับ รู้สึกหมดค่าเลย แต่ส่วนตัวผม มันกำลังเป็นอะไรนะครับ ที่น่าสนใจ เพราะวันนี้นะครับผมไปดูกระดานของ Bitget นะครับเขาก็มีการ trading ในวันที่ 14 วันที่ 15 เนี่ยแหละนะครับ ก็น่าหลักๆน่าจะวันที่ 15 นะครับ ในเรื่องของ มี stablecoin 2 ตัวนะครับ นั่นก็คือ EURT กับ XAUT นะครับ เป็นสกุลของ Tether นะครับ หรือเราเรียกว่า USDT อันนี้อยู่ในเครือข่ายของ Ethereum นะครับ ซึ่ง XRP ธรรมดาแล้วอยู่ในเครือข่ายของ BNB นะครับ USDT นะครับ USDT ก็เป็นเครือข่ายของ Ethereum นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดให้พูดนะครับ คือ USDT ตั้งแต่ 2-3 ปีมาเนี้ยโดนโจมตีอย่างหนักเลยเนาะนะครับ ในเรื่องของ มันเป็นเหรียญ stablecoin ที่จะคุกคามความปลอดภัยของเงินสกุลดอลลาร์นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นหัวใจแล้วก็ เส้นเลือดที่เป็นเส้นเลือดใหญ่แล้วกัน ที่หล่อเลี้ยง ตลาดคริปโตเอาไว้นะครับ ด้วยสกุลเงิน stablecoin นะครับ แต่ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าทาง USDT เนี่ยเขากำลังที่จะ เปลี่ยนเกม นะครับ คือมีการเพิ่ม USDT ที่เป็นฝั่งของยูโร นะครับ แล้วก็ทองคำซึ่งราคาทั้ง2เหรียญเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับ นั่นก็คือ เรื่องของ เงินยูโรนะ แล้วก็ทองคำในการ back up นะครับ ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าข้างหลังเนี่ยมันสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ เราก็ในอนาคตเนี่ยพวก ไอ้ คดีความมันจะโจมตีอะไรนะครับ ดังนั้น อ่ะเราก็ยกตัวอย่างง่ายๆคือยูโรเนาะ กับทองคำนะครับ คืออย่างน้อยต้องมี2อย่างเนี่ยเป็น back up ในการ ค้ำประกันแหละนะครับ ไม่มากก็น้อย ไม่น้อยก็มาก ซึ่ง USDT เนี่ยโดนโจมตีอย่างหนักแล้ว โดยเฉพาะถ้าเกิดมันเป็นแทนเงินดอลลาร์จริงนะครับ มันก็ต้องค้ำประกันแบบ USDC นะครับ คือ ค้ำประกันพันธบัตรรัฐบาลอายุสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดคดีความต่างๆเกิดขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ถ้ากรณีนี้ BUSD นะครับ มีคดีความกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วคุณไปสนใจแค่ BUSD แบบนี้ คือสนใจแค่ BUSD ฝั่งของ Stablecoin แบบที่อิงกับเงินดอลลาร์ เอาแหละนะครับ สิ่งนี้น่าจะมันเกิดขึ้น เพราะว่าตอนนี้ในข่าวนะใน Twitter CZ ก็มีการโพสต์เหมือนกันว่า เขาเนี่ยจะมีการออก BUSD แบบใหม่ นะครับ เรากำลังหาคู่เทรดแบบใหม่อยู่ ซึ่งหลายคนก็เดาว่าเป็นเงินยูโรทองคำ ถูกนะครับ แทบจะบอกได้ว่าน่าจะถูกเกือบ 70% แล้ว นะครับ คืออยู่ในเนี้ยยูโรทองคำ แล้วก็ UAE นะครับ ซึ่งจะไปพ่วงกับตัวเหรียญของ Gold Coin นะครับ หรือ GRV นะครับ หรือ Gold USD นั่นเอง ซึ่ง จะอยู่ในประมาณนี้แหละนะครับ เพราะมันเป็นค่าสกุลเงินที่ค่อนข้างใหญ่ที่สุดแหละ และคนยอมรับที่สุดคือทองคำยูโร นะครับ แล้วก็ เรื่องของ UAE นะครับ เพราะ UAE จะมี CBDC ของตัวเองแล้ว นะครับ เราก็จะเป็นศูนย์กลางของคริปโต ซึ่ง เป็นไปได้ทั้ง 3 ทางเลือกเลย ดังนั้น BUSD จะเกิดนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้นนะครับ ในการอิงกับค่าเงินต่างๆ ผ่านทางรูปแบบของ Stablecoin ที่เป็นของคริปโต นะครับ ซึ่งผมส่วนตัวเรื่องของเกมอะไรชั้นศาลเนี่ย ส่วนตัวผม ว่าเรื่องนี้นะครับ เป็นทั้งการเมืองด้านบนด้วย คือเขาต้องการชูเรื่องของ CBDC ของเขานะครับ ของพี่ใหญ่เรา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเป็นเรื่องของการเล่นนะครับ เพื่อจะปั่นกระแส คือเป็นได้ทั้งสองทางเลยนะครับ คือถ้าเกิดคนที่อยู่ข้างบนจริงๆก็น่าจะทำสตอรี่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ทำข่าวเนี่ยขายผลประโยชน์ตรงนี้ นะครับ เห็นไหมครับว่า ถึงแม้นะครับทาง BUSD จะมีคดีความก็ตาม แต่ทาง CZ ยังโฆษณาใหม่นะครับ เป็นเงินคู่เทรด น่าจะเป็นคู่เทรดนะ ของ BUSD ใหม่ได้ คุณคิดเหรอว่าคดีความนี้มันทำมาเพื่อให้คุณเนี่ย สร้างความมั่งคั่งให้กับคุณ สำหรับเมา ผมพูดอย่างนี้นะครับ แต่ผมรู้อยู่แล้วเกมนี้มันออกไปได้หลายทางนะครับ คู่เทรดใหม่ 1 ประเด็น อีกประเด็นคือ USTC นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่า coming soon เนี่ย เร็วๆนี้ น่าจะมีการปั่น ไปที่ราคาหนึ่ง นะครับ ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าไทม์ไลน์เมื่อไหร่ นะครับ แต่มันมีแน่นอน ผมพูดไว้ประมาณนี้นะ ฉะนั้นมันเป็นได้หลายทางเลือกเลยนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ต้องติดตามกัน ผมไม่รู้ ผมตอบผมไม่รู้นะครับ ผมไม่ใช่สายมูนะครับ เราก็ไม่ใช่แบบว่าออกมา พยากรณ์นะครับ เรื่องของสถานการณ์ได้อย่างแม่นยำหรอก ผมก็มีข้อมูลประมาณนี้แหละ นะครับ ผมก็มีความสามารถเท่าที่ ผมทำได้นะครับ ก็ลองฟังเป็นคอนเซปต์แล้วกันว่าเฮ้ย ถ้าเกิดคุณจับ ความมั่งคั่งของตรงนี้ได้เนี่ย คุณอาจจะ ดังเปี้ยงป้างเลยนะ ครับ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ได้ฟังด้วยกันนะครับ เราก็หวังนะว่าผลประโยชน์เนี่ยจะออกมา ทั้ง 3-4 รูปแบบเลย นะครับ ซึ่ง น่าสนใจ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ในอนาคต เพราะว่าผมเชื่อว่าเงินดอลลาร์มันใกล้ถึงแล้วล่ะนะครับ ที่จะมันต้องแตกหักนะครับ ให้ CVC ขึ้นมานะครับ คอยกอบกู้ ดอลลาร์ตรงนี้ เพราะมันต้องมีวันนะครับที่ดอลลาร์ร่วง แล้วก็มีวันที่ขึ้นด้วย มันเป็นวัฏจักรนะครับ ยิ่งยื้อมาก ยิ่งแรงลงแรงมากนะครับ ก็ ให้รายละเอียดประมาณนี้ แล้วก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาที่เพจนะครับ เรา ใต้ลิงก์นี้ดีกว่า เรามีกลุ่ม Luna นะครับ แล้วก็ BNB อะไรด้วย ก็ฝาก คอนเทนต์นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ และสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า เหรียญนะครับ BUSD นะครับ แล้วก็ USTC จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัว หากคุณอยากมีประสบการณ์มือใหม่ อยากเทรดเหรียญต้นน้ำ ไม่รู้จะไปกระดานไหนดี เราแนะนำกระดาน Gate.io จะเป็นตัวช่วยประสบการณ์ของคุณในการเทรดกระดาน Gate.io กับเหรียญต้นน้ำ เพราะเหรียญต้นน้ำ กระดาน Gate.io ถือว่าเยอะที่สุด มีวอลลุ่ม ที่ดีกว่ากระดานหลายกระดาน ชั้นนำ ฉะนั้น Gate.io อาจจะเป็นคำตอบของคุณในการเล่นเหรียญต้นน้ำ ฉะนั้น วันนี้นะครับผมก็มาแนะนำกระดาน Gate.io ที่จะช่วยสำหรับเพิ่มประสบการณ์ในระยะแรกที่คุณลงทุนเหรียญต้นน้ำแล้ว มัน safety ที่สุดปลอดภัยที่สุด และบางที ราคาอาจจะพุ่งไปเร็วและปลอดภัยที่สุดด้วย ฉะนั้นเราแนะนำกระดาน Gate.io เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ก็สามารถไปสมัครได้ต่อจากลิงก์นะครับ คุณก็จะได้ส่วนลด อะไรด้วยนะครับ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ก็มีลิงก์ข้างใต้ เราก็ฝากเอาไว้กระดาน Gate.io